ครับ โอ้ โอ้ไซส์ใหญ่ครับ หลักไม่ร้อยนะครับตัวนี้ ครับสวัสดีครับ เป็นแอ่งที่อยู่ กลางป่าสับปะรดนะครับ ขี่รถเลาะ หาดูหมาย ทะลุป่าสับปะรดมาเจอ ตีดูครับเผื่อมีตัว กัดครับ ขาด ครับ โอ้ โอ้ไซส์ใหญ่ครับ อือ ใสสวยเลยครับ อืม นึกว่าจะใหญ่กัดมันเป็นโลเลยครับ อืม อ้าปากมานม อึสเออ ครับ ใส่ป่าก็โอเคครับ สองขีด สามขีดได้ กับ กบยางแจ็คโซครับสีฟ้า อืม อันนี้ก็ เป็นหมายที่อยู่ กลางป่า สับปะรดนะครับ ขี่รถลัดเลาะมาดู เจอพอดี สุดยอดครับผมกับกบยางแจ็คโซฝากไว้ด้วยครับ หลับไม่ลอยนะครับตัวนี้ อืม โซไซส์สวยเลยครับตัวนี้ เต็มเต็มครับ ตั้งใจกัดมากตัวนี้ดักรอซุ่มอยู่ครับ กดไซส์ ไซส์ปลาครับ ก็โอเคครับ สองขีดสามขีดได้ตัวนี้ กบยางแจ็คโซ ลงคอนะครับ เต็มปากอันนี้ สุดยอดครับผมกบยางแจ็คโซ เป็นแอ่งที่สองครับ ลองตีดูครับ อืมกัดครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ เกาะผักนะครับ มาทั้งยวงครับ มาทั้งปลาทั้งผักเลย ครับ ใส่เล็กครับ ศูนย์จุดห้า ขีดได้ แต่ก็กัดโดนครับตัวนี้ <laughs> โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวก่อนเดี๋ยวปล่อย <laughs> ก็กัดโดนครับตัวนี้กบยางแจ็คโซ ฝากไปด้วยครับสุดยอดมากครับกบยางแจ็คโซ เดี๋ยวตัวนี้ก็ปล่อยครับ เล็ก มันเล็กเราก็ปล่อยเขา ขออนุญาตโยนครับไป สุดยอดครับ